กราบสวัสดี FC ฮานอยทุกคนนะครับผม ก็ฮานอยเมื่อวานนะครับผมก็เป็นยังไงบ้าง มาดูผลประกอบการก่อนนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่กิจนี่ มีปังไหมกิจ <laughs> กิจออก 576 23 นะครับ กิจไม่มา กาชาด 053 126 นะครับ 26 ล่าง มาถึงรอบที่ผมเน้นนะครับ พิเศษเมื่อวานนะ พิเศษเมื่อวานล่างออก 59 จับไม่ถึงนะครับ 9 ผมมาแล้วนะ 9 เด่นเนาะ ก็จะได้ ไปรูดพิเศษ 9 กับ 0 ปังกันไปนะครับ ก็บนออกไปที่ 07 ตัวเน้นนะครับ หากินกับ 07 2 วันแล้วนะ <laughs> 07 นะครับ ออก 407 นะครับ ล่างออก 59 เสียดายตัวเจาะนะครับ ไม่มี แล้วไปถึงอะไรอีก โอ้ สามัคคีออก 94 ตัวนี้นะครับ ไปสามัคคีนะครับ ส่วนปกตินะครับ ข้างล่าง 307 ตัวเดิมนะครับ จับ 307 นี่ 07 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปบน 317 นะครับ ไม่มี 17 เนาะ ก็เข้าไปตรงนี้พิเศษเป็นรอบที่ผมเน้นอยู่แล้วนะครับ ก็คือพิเศษนี่ตัวเดียวนะครับ เอาอยู่เด้งครับ พิเศษกับปกติเบิ้ลเลยนะครับ พิเศษกับปกติแค่ 07 เนี่ย <laughs> ใครจับ 07 เมื่อวานเป็นตัวเน้นนะครับนะ VIP ออก 00 <laughs> เข้าเด่น 0 นะครับ VIP 00 นี่ไม่ได้จับให้นะครับ ก็สายเหนื่อยนะครับ รอดนะครับ พัฒนาออก 05 ไม่มี 05 นะครับ ใครลุ้นพัฒนาด้วย 03 04 ไม่ถึง 05 เมื่อวานจับไม่ถึง 5 นะครับ ถ้า 95 ด้วยจะเข้ารอบปกติ เมื่อวานตัวเดียวนี่เด้ง 2 รอบนะครับ ก็คือ 07 พิเศษกับรอบปกตินะครับ เป็นรอบที่ผมเน้นนะครับ พิเศษปกติ ว่ากันไปนะครับ สำหรับวันนี้ให้เด่นอะไรนะครับ มาดูกันต่อนะ วันนี้นะครับ สำหรับแนวทางฮานอยนะครับ ฮานอย เมื่อวานลาวพัฒนาเราก็ปังตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นก็คือเลข 9 มานะครับ ส่วนอะไรอีก 93 ตัวเจาะนะครับ ฮานอยวันนี้นะครับ ผมให้ไปที่ 23 นะครับ เป็นชุดเด่นนะครับ ชุดเด่น มาดูตัวเจาะสิ ตัวเจาะก็จะมี 25 26 27 28 29 36 37 38แล้วก็23นะครับ3ตัวผมวางไว้ที่237หรือ327นะครับ237สับตัวเป็น327ได้นะ237นะครับ หรือใครจะจับ327ก็ได้นะครับตัวเดียวกันผมชอบตัวชุดนี้นะวันนี้เด่น23นี่น่าจะมาได้หลายรอบอยู่นะ23 23 27 37เนี่ยโอเค3ตัวผมจับให้ชุดเดียวแต่ว่าสลับตัวให้237 327 723ว่ากันไปนะครับ จับยังไงก็ได้ <laughs> เน้นรอบอะไรพิเศษนะครับ เหมือนเดิมนะครับไปเน้นที่วันนี้2เนี่ยได้เร็วทุกรอบนะ ตั้งแต่กิจเลยนะครับถ้า2มากิจมาได้ กาชาดมาได้นะครับโดยเฉพาะพิเศษจับตาพิเศษผมเข้าพิเศษมาหลายวันแล้วนะครับตั้งแต่ลงมานี่พิเศษ ไม่พลาดนะเมื่อวานก็07พิเศษนะครับแล้วก็ปกติ ก็จะเน้นที่ นะที่หลายคนชอบก็คือเน้นรอบยอดนิยมนะครับ พิเศษปกติ นะครับวันนี้พิเศษปกติมีให้เห็นแน่นอนนะครับโดยเฉพาะพิเศษ พิเศษปกติ V น่าจะได้ลุ้นอยู่นะครับพิเศษปกติ VIP รองเฉพาะกิจนะวันนี้ใครตามเฉพาะกิจมีสิทธิ์ลุ้นด้วยนะครับ นะตามเฉพาะกิจได้เลยนะครับเน้น3รอบ โดยเฉพาะพิเศษปกติ VIP น่าจะเห็นนะครับเมื่อวาน00ถ้างั้นก็น่าจะ ได้นะ พิเศษปกติ VIP เน้นพิเศษวันนี้น่าจะมานะ เน้นรอบพิเศษเป็นปกตินะช่วงหลังไม่ค่อยพลาด ปกติยังมีพลาดบ้าง พิเศษ มันเด่น2 3ด้วยไง ปกติก็มี2 3ติดแล้วก็7 8อยู่โอเคน่าลุ้นนะครับนะ เฉพาะกิจใครจะไปลองเอาได้นะลองตามได้นะเฉพาะกิจกาชาดก็ได้นะกาชาดติด2ติด3นะ กาชาดติด2ติด3เหมือนกันนะ ลุ้นหลายรอบได้ เน้นที่พิเศษเป็นปกติหน่อย26อะไรดี26 27 36 37นะครับ 23เนี่ย23 27 26 36 37นะครับผมเน้น5ชุดนี้เป็นพิเศษนะครับ26 27 36 37แล้วก็23ครับ อีกชุดหนึ่ง เน้นนะเอาแค่นี้ละ1 2 3 4 5นะครับ1 2 3 4 5น่าจะมีให้เห็น26 27 36 37 23นะครับนะ28 29ในรอบ V นะเนี่ย <laughs> ส่วนเฉพาะกิจไปลุ้นอะไรเฉพาะกิจไปลุ้นที่25 26 27 28นะเนี่ย ใครฟังผมไลฟ์จะรู้เลยเฉพาะกิจไปเน้นที่25 26 27 28เป็นพิเศษนะครับ5 6 7 8ส่วนกาชาดจะไปเน้นที่23 23 29ได้23 29ได้ พิเศษล่ะ พิเศษชุดนี้เลย25 26โดยเฉพาะ26 27 36 37พิเศษนี่4ชุดนี้ แล้วก็23มีสิทธิ์เลยตัวที่ผมเน้นรอบพิเศษนะครับจับตาพิเศษไว้เป็นพิเศษ ส่วนรอบปกตินั้น รุ่นที่25 27 28 25 27 28นะครับ แล้วก็อะไรอีก V 28 29นะครับ V 28 29นะอันนี้ชุด V เด่น นะครับ ลุ้นได้เลย นะครับผม โอเคสำหรับ คลิปนี้นะครับ ติ๊ก28อีกชุดหนึ่งสวยงามหน่อย29ในวันเกิดผมไม่แน่อาจจะมานะครับ โชคดีทุกคนนะครับสำหรับใครที่ลุ้นฮานอยนะครับก็ประมาณนี้ขอให้แตก รอบที่ผมเน้นก็คือพิเศษปกติ VIP รองเฉพาะกิจจับตาได้นะวันนี้2กับ3น่าจะมีให้เห็นโดยเฉพาะ2นะครับผมเน้น2เป็นพิเศษ2วันนี้น่าจะมีให้เห็นหลายรอบอยู่2รอง3นะครับ โชคดีทุกคนนะครับสำหรับใครที่ตามฮานอยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับผมนะฮานอยเรากลับมาเดินแล้ว <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ